สวัสดีครับแม่แม่พ่อพ่อพี่พี่ ทุกท่านครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปรบกวนเมตตากดติดตามคำว่าติดตามอยู่ด้านขวามือใช้นิ้วจิ้มลงไปให้หายเป็นสีแดงจากนั้นก็กดไลค์ชูนิ้วโป้งขึ้นแล้วก็กดแชร์แชร์ลงกลุ่มแชร์ลงหน้าเฟซนะครับแล้วก็ แชร์ไปยังแพลตฟอร์มอื่นนะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดรูปกระดิ่งเลื่อนขึ้นไปคำว่าทั้งหมดนะฮะเพื่อจะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากหนูนะฮะก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะไม่พลาดนะครับเวลาผมลงคลิปวิดีโอนะครับจะไปแจ้งเตือนที่หน้าฟีด YouTube ของทุกท่านเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมก็ต้องขอนะครับสวัสดีนะครับ ปีใหม่นะครับปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะฮะอย่างเป็นทางการนะครับ ก็ถือว่าเป็นปีเสือนะฮะเป็นปีขานนั่นเองนะฮะ ก็ถือว่าเป็นปี เกิดของผมเลยนะฮะท่านผู้ชม ก็ถือว่านะครับก็ อวยพรให้ทุกท่านนะครับมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงนะครับเมื่อท่านมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงนะครับก็จะมีแรงในการทำสิ่งต่างๆนะครับท่านผู้ชมครับ ก็นะครับคลิปวิดีโอนี้นะฮะผมจะนำ เรื่องราวนะครับทดลองออกของ การคำนวณของผมเองนะครับ เป็นนะครับงวดล่าสุดนะครับก็ถือว่า ท่านใดที่นะครับ ชมคลิปวิดีโอนี้ก็ถือว่ามีโชคมีลาภกันนะฮะท่านผู้ชม ก็ถือว่าไปวิ่งเข้านะครับเลขท้ายลอตเตอรี่สองตัวนะครับถึงจะสลับตำแหน่งกันนะฮะแต่ก็ถือว่า วิ่งเข้านะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมพาไปย้อนนะครับในงวดวันที่หนึ่งกันเลยนะครับในเดือนนี้นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเข้านะฮะท่านผู้ชมท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะพาย้อนไปดูนะครับ ตัวนี้นะครับในงวดวันที่นะครับหนึ่งนะครับธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผมพาย้อนไปดูนะครับก็ถือว่าที่คำนวณออกมานะครับ เข้านะครับก็คือเลขท้ายนะครับลอตเตอรี่สองตัวนะฮะก็คือแปดสามนั่นเองนะฮะท่านผู้ชม ก็มีนะครับ พี่ๆก็ได้รับโชคกันไปนะฮะท่านผู้ชม นี่นะครับ การทดลองออกนะครับของผมนะครับมี พี่ๆท่านหนึ่งถามเข้ามานะครับก็คือ ของผมนะครับจะทำเป็นสองแบบนะครับแบบถ้ามีเวลานะครับผมก็จะเขียน ลงกระดาษนะครับถ้าไม่มีเวลาผมก็จะทำเป็น ภาพนะครับเป็นสีนะครับ ลงให้ดูเลยนะฮะท่านผู้ชม เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับผมพาไปดูนะครับผลฉลากนะครับในงวดที่ผ่านมากันก่อนนะฮะเดี๋ยวผมจะทำการเขียนลงกระดาษนะครับเพื่อการดูง่ายขึ้นนะฮะท่านผู้ชม สำหรับนะครับผลฉลากนะครับงวดที่ผ่านมานะฮะก็ถือว่านะครับไปวิ่งเข้านะครับ ที่นะครับผมได้ลงคลิปวิดีโอไปนะฮะท่านผู้ชม แล้วก็รางวัลนะครับก็กระจายนะครับไป หลายพื้นที่นะฮะ รางวัลนะครับที่หนึ่งนะฮะ ได้แก่นะครับหมายเลขนะฮะ แปดนะครับหนึ่งเก้า ศูนย์หก แปด ต่อมานะครับเป็นรางวัลนะครับเลขท้ายสองตัวนะครับ ได้แก่นะครับหมายเลขนะครับสามหกนะฮะท่านผู้ชม ต่อมานะครับเป็นรางวัลนะครับเลขหน้าสามตัวนะฮะท่านผู้ชม จะมีนะครับสองรางวัลนะครับรางวัลละ สี่พัน บาทนะฮะท่านผู้ชม ครั้งที่หนึ่งนะครับได้แก่หมายเลขนะครับ ห้านะครับเก้าแล้วก็หนึ่งนะฮะ ครั้งที่สองนะครับได้แก่หมายเลขนะครับเก้านะครับเจ็ดนะครับ แล้วก็เก้านะฮะท่านผู้ชม ต่อมานะครับเป็นรางวัลนะครับเลข ท้ายนะครับสามตัวนะครับ ได้แก่นะครับหมายเลขนะครับห้านะครับสี่ แล้วก็เจ็ดนะครับ แล้วก็หมายเลขนะครับสี่หนึ่งเก้านะฮะท่านผู้ชม นี่นะครับก็คือรางวัลนะครับในงวดวันที่สามสิบนะครับธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ต่อมานะครับผลฉลากที่จะออกนะครับในงวดวันที่นะครับ สิบเจ็ดนะครับมกราคมนะครับพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเนื่องจากวันที่สิบหกนะครับมกราคมนะครับเป็นวันครูนะครับจึงมีการเลื่อนนะฮะผลฉลากก็จะออกในวันจันทร์นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเลขทดลองออกนะครับ ที่ผมคำนวณเองเลยนะฮะท่านผู้ชม ที่ผมคำนวณออกมานะครับก็ได้นะครับหมายเลขนะฮะรางวัลที่หนึ่งนะครับ แปดหนึ่งเก้านะครับศูนย์หกเก้านะฮะ ต่อมานะครับเลขที่ผมคำนวณนะครับเป็นรางวัลนะครับ รางวัลเลขท้ายสองตัวนะครับก็คือสามเจ็ดนั่นเองนะฮะท่านผู้ชม ต่อมานะครับรางวัลที่ผมคำนวณนะครับออกมาก็คือรางวัลเลขหน้าสามตัวนะฮะมีอยู่สองครั้งนะครับท่านผู้ชมครับก็คือครั้งที่หนึ่งนะครับก็คือ นะครับในส่วนของห้าเก้าสองนะครับ แล้วครั้งที่สองนะครับก็คือนะครับเก้าแปดศูนย์นะฮะ ส่วนมาต่อมานะครับรางวัลนะฮะเลขท้ายสามตัวนะครับที่ผมคำนวณออกมานะครับก็คือ ห้าสี่แปดนะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็นะครับต่อมาเป็น อีกหนึ่งรางวัลนะครับก็คือสี่สองศูนย์นะฮะท่านผู้ชม ทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็เป็นเรื่องราวข่าวสารเล่าสู่กันฟังเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสิบนิ้วประกบพนมมือนะครับขอขอบคุณนะครับทุกท่านมากๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ